เอาพี่น้อง
เอาพี่น้องมานี่
อ้าวมันนะจ๊ะ
หมานแมงดาแล้วครับ ดอกนี้ถือว่าคักที่น้องสกอย
จ้ะ
ดอกประจำนี่ก็ถือว่าคักที่ครับ
อ่ะ
โอ้ นี่ถือว่า เขาดีเนาะ
จ้ะ อืมรอบนี้คักแฮงจ้ะพี่น้อง
โอ้ ย มันจะสี่ห้าสิบอยู่บ่เนี่ย
จ้ะ ถ่ายเก็บเลยเด้อจ้ะ
โอ้สกอยสกอย
เอามันแล้วบ่
หมานแล้วหมานแล้วมัน
อือ
มันอยู่แถวเลาะฟังนี่มัน
ตัวที่สองเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้ะเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าละจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกทั้งครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ พาเปลี่ยนบรรยากาศลง ลงหนองเนาะสาวก้อยลง
จ้ะ
น้ำเขื่อนครับ หาสอนแมงตับเต่าครับมื้อนี้ก็ไปลุ้นชมกันครับว่าสิได้สิมานกันบ่ครับไปครับ
หาสอน ไปจ้ะพี่น้องมาพ้อกันมื้อนี้ก็เช้าวันที่สิบสามมกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ บรรยากาศยามเช้าๆจ้ะ มื้อนี้ก็มาเช้าแหน่จ้ะพี่น้อง ประมาณเจ็ดโมงกว่าจ้ะไปจ้ะ เป็นจั่งใดบ่าวนัด บาทแรกจ้ะพี่น้อง
เอาอีกเรียบรอบมันครับ ฮะ จังว่า เห็นไหมเนาะ อยู่ในสัญญานะ
บ่าวนัดสาวเนี่ยเอาก่อนจ้ะเห็นโตเพิ่นอยู่เดะเนาะ
เออโอ้ย เนี่ยมาปักมือ
เห็นโตเพิ่นอยู่จ้ะพี่น้อง
โอ้ บาทแรกก็เศร้าแล้วพี่น้อง
เมื่อยแหน่อยู่เดะเนาะสอน
เปลี่ยนไม้มาใหม่เนาะ
จ้ะ
ได้ไปมองเก่าครับ
อืมตัวใหญ่ตัวละเนาะบ่าวนัด
ตัวใหญ่ดีเนาะสกอย
จ้ะ ให้บ่าวนัดเลือกเหยื่อออกก่อนจ้ะอืมบาทแรกจ้ะ
ตัวใหญ่ดีเนาะสกอย
จ้ะ
มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ครับ บาทแรกก็สิบกว่าครับ
อืม เป็นจั่งใดจ้ะพี่น้อง แต่ก็สอนง่ายอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีตอหลายจ้ะ
อันนี้จะสอนง่ายเนาะหม้องนี้
จ้ะ
บ่มีตอมีหยังครับ
อู้หอยเขียดจ้ะนะ อื้อให้บ่าวนัดเลือกเหยื่อเพิ่นออกกันจ้ะพี่น้อง เอ้าพี่น้อง
เอาพี่น้องมานี่
อ้าวหมานนะจ้ะ
หมานแมงดาแล้วครับหมานมาเด้อเนี่ย
อืมตัวผู้อย่างดีเนาะ อ้าวตัวแรกจ้ะพี่น้อง
อ่าตัวแรกแหกหมานครับ
กับเต่าก็
ใส่ไว้ก่อนเลย
เห็นอยู่เด้อ
หมานแล้วหมานแล้วมันนี่
เลือกเอาแมงตับเต่าจ้ะพี่น้อง อืม
บ่มีก็ใช่
เลือกเหยื่อเอาก่อนเนาะ
เพิ่นก็อยู่นิ่งเนาะแมงดา
จ้ะ บ่มันเลือกออกก็คือสิบ่เห็นเนาะ
บ่ไต่บ่ดิ้นบ่หยังครับถือก็อยู่ซื่ออยู่
บ่ติงเลยจ้ะ อืมหาคู่เพิ่นจ้ะพี่น้องบัดนี้
อ๋อมาแต่เช้าอยู่ครับ <laughs> มาก็ยายครับมื้อนี้เบิดแล้วครับก่อน
นี่จ้ะพี่น้อง อ้าวมันแมงดาไปตัวหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ ลุ้นกันอีกจ้ะพี่น้อง
หอมแมงดาอีกว่า
เบิ่งกันจ้ะพี่น้อง มีอยู่จ้ะ อาหารก็ตอนเก็บนี่แล้วเนาะจะค่อยเห็นเพิ่น
เลือดเหนียออกครับเห็นแต่นอนประงองอยู่ เขาอยู่ต้น
หลายตัวอยู่เนาะ
เพิ่นอยู่น้ำตื้นๆนี่ต้นเนาะ
จ้ะ อืม เป็นดำๆเลยจ้ะพี่น้อง
อืมอืม
แม่เงียง
แม่งเอียงกัด
อืม
หลังจากเลือกขี้เหงื่อออกแล้วครับ ค่อยเก็บง่ายเนาะสกอย
จ้ะ เป็นสาวสามสิบอยู่เนาะ
เลือกเอาเนี่ยเอา เลือกขี้เหงื่อเพิ่นออกครับ
กรอบซะเลยจ้ะบัดนี้
กรอบกำใส่เลยครับ
ตัวหนึ่งบ่าวนั้น ยำจ้ะพี่น้อง ยำจนบายังบ่ทันแตกอยู่เด้อจ้ะ
เอาอยู่สักก่อน โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ
ป๊าด้คักแฮงจ้ะพี่น้องวันนี้
ย คักแห้งครับรอบนี้ เดี๋ยวเลือกเหนียวก่อนเนาะ
จ้ะ
รอบนี้ถือว่าคักที่เนาะสกอย
จ้ะ
อุ้ยคุณนะ
เป็นกำเลยมันได้สองกำพุ่นวันนี้ เป็นกอบเป็นกำจ้ะพี่น้อง
ตามใจเลยครับ เดี๋ยวสิใหญ่มองไปสอนน้ำยาอีกนะครับ เพิ่นได้แมงดาพระโตแล้วครับประมาณนี้ ไปยำน้ำกันเนาะ
จ้ะ เอาจ้ะพี่น้อง ถืออยู่เด้เนาะบ่าวนัด
มาเปาะแมงดาอีกป่ะนะ
ตัวใหญ่อยู่จ้ะ ให้บ่าวนัดเลือกเหยื่อก่อนเนาะ น้องเลือกเหยื่อออกแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้ยเนาะ เป็นกำเลยครับ
ให้เนี่ยแต่บ่มีตอจ้ะ บ่าวนัดยำขนาดจ้ะพี่น้อง
แมงดาบ่
ฮะทางหันผ่านแมงดาอีกแล้ว
โอ้ในหดกบ กบ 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 ใหญ่มานแมงดา อีกแล้วครับ บ่าวนาจังหันพออยู่ มันใหญ่ได้ไปสี่แล้วบ่
สามสี่ตัวแล้วบ่จ้ะ
สามสี่โตแล้วเนาะ
อืม ตับเต่าจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ เลือกเหยื่อเพิ่นออกก่อนเนาะ
โอ้ยเนาะสกอย
อุ้ยคักขนาดจ้ะรอบนี้
รอบประซ้ำนี่ก็ถือว่าคักอยู่ครับ พุ่นนะ
ดำดำอยู่จ้ะ
โอ้
กรอบเอากรอบเอาเลยเด้อบัดนี้
เดี๋ยวเราก็กำใส่เลยครับบัด บ่ให้มันแมงดาอีกบ่แน่บ่เนาะบ่คอย
อืม เหลือมันอีกจักตัวเนาะ
อืม
เป็นยำเป็นตะเขาอีกแล้วเนาะแมงดา บัดเพิ่นสิเข้าก็บ่ยากเด้จ้ะพี่น้อง แต่ก็เมื่อยแหน่เนาะสอนแมงตับเต่านี่จ้ะ
เมื่อยครับสอน
เมื่อยแรงเบิดแล้วเนาะ
ปวด ปวดขา ปวดขาปวดหลัง
สอนนำกันก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง เมื่อยเนาะ
โอ้ ถือว่า เขาดีอยู่เนาะ
จ้ะ กรอบใส่เด้อจ้ะบัดนี้
โอ้
ถ่ายตอนสอนแหน่ตอนเก็บแหน่เนาะ
ย สอนก็บ่แม่นว่าสอนรอบเดียวครับสองสามรอบพี่น้องสกอยเขามาเก็บเทื่อหนึ่งครับ
จ้ะ
ประมาณว่าไปสวนเทื่อเดียวได้ซ้ำนี่ครับ สวนหลายรอบอยู่
ยำ ยำจนว่าเลยเนาะ
ยำสองสามรอบครับ ค่อยมาเก็บเทื่อหนึ่ง เก็บสองมื้อเลยได้บ้าง เบิดบ่สักก่อน
เอายำจ้ะพี่น้องมานี่ สาวก้อยก็ลงไปสอนแล้วจ้ะ สาวงามๆเลยจ้ะพี่น้อง สอนซอยกันจ้ะ
อีกแค่กรอบกันสักก่อนเดี๋ยวจะไปเก็บ ประมาณแมงดาบ้า
มื้อนั้นไปสอน แอดมานตัวหนึ่งเนาะ มื้อนี้เปลี่ยนไม้ใหม่จ้ะพี่น้อง
เปลี่ยนมาลงทางใหม่เนาะ
จ้ะ
นี่ได้สักก่อน
โอ้พี่น้อง อืมแต่โคโค่พี่เจอแล้วเนาะ
นะ ต้อง สาวขี้เหนียวออกก่อนนะครับ อืมเนาะ
อืมเนาะ
เลือกขี้เหนียวออกแบบเป็นน้ำดำเนี่ยครับ นี่แต่แมงตับเต่าครับ
เป็นดำๆจ้ะพี่น้องนะ
ประมาณแมงดาอีกในหม้อจากโตนะสองร้อย
จ้ะ
เบิดแล้วบ่ครับ
เบิดเนาะ อืมรอบนี้คักแฮงจ้ะพี่น้อง
มันสิสี่ห้าสิบอยู่บ่เนี่ย
จ้ะ ถ่ายเก็บเลยเด้อจ้ะ
สอนสี่หารอบพี่น้อง
สอนก็หลายรอบอยู่เนาะ
อุ้ย
อืมแต่ว่าคักแฮงบ่าวนัด้
อุ ย
ตัวใหญ่ๆเลยอื้อหือ สะใจแฮงจ้ะพี่น้อง
พ่อใหญ่มานแมงดาหรอบ่ กำใส่กำใส่เด้อมัน
อืม บ่าวนัดลองเปลี่ยนสวิงนำพ่อใหญ่มาสอนจ้ะพี่น้องเป็นจั่งใด เฮ้ย คักบ่บ่าวนัด
คักอยู่สักก่อน
สวิงใหญ่แฮงเด้อ
จะวิ่งใหญ่ดีแฮะ
เขาเบิดแล้วเนาะยำไป เอาหลายๆรอบเบิ่งละบ่าวนัด เป็นจั่งใดจ้ะพี่น้อง เขาท่าแห้งบ่
นั่นน่าจะกรอบ
<laughs>
นี่นะก่อนครับ
โอ้ยเนาะ ตัวใหญ่แฮงเด้อจ้ะ เป็นสาวเนาะ
อือพี่น้อง
เด้อจ้ะ
สิได้สร้างแนวนี้แล้วเนาะสกอยสวิง
จ้ะ
หญ้าก็บ่ค่อยอันนี้เนาะสกอย หญ้าบ่ค่อยหลายครับ เพิ่นก็ เป็นด้ายคนละอย่างเนาะ
เป็นกำๆเลยจ้ะพี่น้อง หลายโตอยู่เด้อนี่เนาะ บ่น้อยปานใดเด้อจ้ะ แต่วิ่งใหญ่เพิ่นกระแจกกระจายกันไปเนาะ บ่พออีกแหน่บ่แมงดาจักโต กำลังพ้อตัวหนึ่งเนาะ
เก็บให้สักก่อน
อ่ะเบิดแล้วจ้ะ
โอ้สกอยสกอย
เอามันแล้วบ่
มาแล้วมาแล้วมัน
อือ
มันอยู่แถวเลาะฟังนี่มัน
ตัวที่สองเนาะ ขึ้นมาถึงจ้ะ อันนี้จ้ะพี่น้องแมงดาเนาะ
ตัวที่สองครับ
อืมมีสองตัวแล้วเด้อจ้ะมื้อนี้
นี่ก็สิบ่พออีกทีเนาะ ตอนต้นเมื่อยคือกันครับตามสิพอได้มานไปสี่แล้วบ่
บ่าวนอนกำลังสอง
ได้แล้วนะครับเท่า
ถือแล้ว เพิ่นแล่นไหวเนาะสวิงนี่ ต้องฟ้าวเก็บเด้อจ้ะ
หญ้าบ่ค่อยค่าเนาะ หญ้าบ่ค่าคือสวิงอันบ่าวนาตมาครับ ถือว่าดีอยู่เนาะเพิ่นบ่ต้านน้ำครับ
จ้ะ
สอนง่าย
ตัวหนึ่งบ่าวนัด
ถือถือแมงดานี่เห็นแล้วเนาะไตเลย
จ้ะ อืม บาดนี้ก็คักแฮงจ้ะพี่น้อง
น้ำดำเลยครับ เพิ่นกระจายกันเด้อเนาะสกอย
จ้ะ เฮ้ยเนาะ เป็นกำๆเลยจ้ะ
อืม
นี่คือกระปุกแล้วเนาะมัน
สี่ห้าสิบอยู่พุ่น
อืม ค้างกระปุก มีตัวใหญ่ๆ
วิ่งใหญ่เนาะเพิ่นกระจายกันครับ เบิดแล้วก็ ตัวนั้น
ยำน้ำหน่อยๆเนาะ เป็นได้เบานะ
อืม
อืมคักแฮงจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ดีเนาะโอ้ย มาคักแต่บ่าวนัด
ตอนที่เมื่อแห่งจะถือดีเนาะ
จ้ะ โอ้ย คักแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง อืมดอกกินยาวแล้ว โอ้มีแต่ตัวใหญ่
ใหญ่ดีเนาะ
ๆจ้ะ
อ่าพี่น้องมานี่ได้เวลาเมื่อแล้วเนาะ
จ้ะ
เมื่อแล้วครับ เก็บแห้งแล้วก็ใหม่
เฮ้ย คักแฮงจ้ะพี่น้องแมงดามานไปสองเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้หมานสองครับมื้อนี้ มาสิขอตัวที่สามก็บ่เห็นเนาะ
โอ้ได้หลายกว่าทุกรอบไปนี่เนาะบ่าวนัด
ก็สิ อู้หักกว่าทุกรอบได้พี่น้องนี่อู้ยพุ่นเนาะ
มันแม่นโลอยู่บ่มื้อนี้
เป็นดำๆเลยสักคอย
เฮ้ย
อู้
คักแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง
จนสิเต็มกระปุกได้มื้อนี้เนาะซอกอย
จ้ะ
เทื่อก็เครื่องปรุงเนาะ
ได้ขึ้นกว่าทุกรอบเนาะ
แมงดาหมันไปสองครับ
คักแฮงจ้า บุ้ย โอ้โหโยนโตนเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
ปะ ก็เป็นปิดคลิปอยู่เทิงครับ
เอาละจ้ะพี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะมาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดเด้อจ้ะมื้อนี้
ครับพี่น้องก็มาสรุปผลงานกันครับมื้อนี้นี่ครับผลงานที่ได้เนาะสกอย
จ้ะ
นี่ครับหมานสุดๆครับ
อืม
แมงดาสองโตครับมื้อนี้
มันก็ทุกรอบเนาะ
จนเครื่องปรุงด้วยเนาะสกอย
จ้ะ มื้อนี้เครื่องแบบเครื่องอีหลีเนาะ
เครื่องเลยครับ
เครื่องจนสิเลยเครื่องขึ้นมาจ้ะ
เลยเครื่องน้อยหนึ่งเนาะ
มานแฮงขนาด
ที่ประมาณสุดยอดครับมื้อนี้ มื้อนี้
โอ้
อู้ย
ย โพดโพแฮงจ้ะพี่น้อง คักแฮงเนาะมื้อนี้ก็มานแมงดาไปสองโตจ้ะพี่น้อง
เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับเป็นคลิปของวันที่สิบสามมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หมายที่มามื้อนี้ก็ เขื่อนห้วยละเมิดเนาะสกอยเขื่อน
จ้า
เขาเอิ้นเขื่อนหยังเขื่อน
เขื่อนห้วยละเมิด
เขื่อนห้วยละเมิดนะเนาะสกอย
ตำบลห้วยข่าเนาะ
ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับก็ถือว่าได้ว่าหมานอยู่เนาะสกอยมาสอนแมงตับเต่ามื้อนี้ครับ
จ้า
หมานแมงดาไปสองโตวครับมื้อนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้แล้วครับไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะเซากอย
จ้า
ก็ไว้ทะลุนกันเบิ่งครับบ่มาสอนแม่งก็สิได้ไปหาใส่ปลาเนาะเซากอย
จ้า
ก็ไว้ทะลุนกันเบิ่งครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ มาหาสอนจ้ะพี่น้องสอนแมงดาแมงตับเต่าก็ถือว่าหมานสุดๆละจ้ะแมงดามื้อนี้ก็หมานไปสองโตจ้ะพี่น้องตับเต่าก็สิเป็นโลอยู่ละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้ะไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้ะสวัสดีจ้า